พี่โบไปซ้อมมะ
แป๊บ เราไปซ้อมไหนแป๊บครับ
หนึ่งสอง ครับ
ถ้าตื่นถามว่าตื่นเต้นไหมก็ตื่นเต้นนะคะ แต่ไม่ใช่ ว่าแต่ว่าไม่ใช่ในทางนั้นค่ะ ตื่นเต้นที่จะได้เข้าไปทำอะไรใหม่ ๆ ได้เข้าไปเรียนรู้อะไรทักษะใหม่ ๆ แต่ว่าเข้าไป ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดมากกว่าตื่นเต้นตรงนั้น แต่ว่าไม่ได้ตื่นเต้นแบบว่าเราจะไปแข่งกับใครอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าสำหรับโบเพราะว่าพวกเราทั้ง15คนไม่ได้คิดว่าเราจะเข้าไปแข่งเพราะว่าเราเข้าไปเหมือนกับพี่น้องร่วมค่าย
โบไปไหนอะตึกส้มเหรอ
แล้วก็เข้าไปช่วยเหลือกัน แล้วก็ทำเพลงเพลงหนึ่งออกมาทำโชว์ทำคอนเสิร์ตออกมาให้เป็นโชว์ภาพรวมแล้วออกมาให้ดีที่สุด
ไปด้วยป่ะ
ให้คนที่เป็นคนที่เขาโหวตให้เราเนี่ย enjoy กับโชว์มากที่สุดไม่ใช่ว่า
โอ้แล้วโยมาซะแบบว่าดี
เราเข้าไป
<laughs> โอ้ยงอน
เตรียมตัว
งอนด้วย
ไปถึงไหนแล้วคะเตรียมตัวก็
โอ้ยงอนหลายรอบแล้วแล้วทำไมไม่โทรหาพี่อ่ะ
ตอนนี้ก็เน้นสุขภาพเลยค่ะ
พี่มาถึงทันเมื่อกี้ทันร้อนด้วยหอมร้อนด้วย
เพราะว่านอนน้อยก็พยายาม
ได้หอมร้อนด้วยนะน็อตเนาะ
ดื่มน้ำเยอะๆทานวิตามินเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
เนาะ เนาะน็อตเนาะ พูดสิ
ทานผักเยอะค่ะ
ไอ้น็อต
ออกกำลังกาย
ไอ้น็อตนั่งใกล้ร้อนน็อตไม่รู้ว่าเป็นร้อน
ค่ะ
งอนงอนเป็นงอน ลอนไปแล้ว ลอนบอกเขาไม่เป็นไรพี่มาหาพี่พิงค์ใช่ไหม
ช่วงนี้ช่วง entrance
หาพี่โบก็ได้นี่พี่โบยังอยู่
ก็สำหรับน้องๆ คนไหนนะคะที่เข้ามหาลัยของรัฐไม่ได้ก็อยากจะฝากบอกว่าไม่ต้องเสียใจ
หาพี่โบก็ได้ เออมีสิทธิ์ ลอนไปแล้วกลับบ้านแล้ว
เพราะว่า สำหรับโบแล้วเรียนที่ไหน
พี่มิ้นอยู่นี่ ถ่ายมิ้นด้วยอะมิ้นอยู่นี่
ไม่สำคัญ
อัดไอ้นี่อยู่
คือ หมายถึงว่าถ้าเราเข้าโรงเรียนนี้ไม่ได้เนี่ย
เหรออ้าวไหนใครบอกว่าว่านไม่มา
แต่ถ้าเรา ยอมรับที่จะเรียน
สามแล้ว อ๋อวันสองเจอแล้วว่างอน
จงเรียนต่อไป หรือว่าถ้าเรากลับไปแล้วไปฟิตเนี่ยแล้วปีหน้าเอาใหม่
ปวดแขนนะพี่อ้อม
หรือว่า transfer ย้ายโรงเรียนที่หลังมันก็ได้ แต่ว่า ถ้าเรารักที่จะเรียนนะคะ มันไม่จำเป็นหรอกว่าจะเข้าที่ไหนแต่ว่า ขอให้เราได้เรียน
ขอวางแหม่หน่อยได้ปะ ขอวาง
ได้ครับ
เมื่อย
ค่ะถึงแฟนๆที่มีอยู่ล้นหลามนะคะ <laughs> ล้นหลามมากเลยไม่ใช่ถึงแฟนๆทุกคนนะคะ ก็อยากจะขอบคุณจากใจจริงๆเลยว่าขอบคุณที่ สนับสนุนโบให้ได้กลับไป ตามฝันของตัวเองอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันให้ได้เข้าไปมีโอกาสเล่นคอนเสิร์ตในเวทีใหญ่ๆอีกครั้งหนึ่ง
เอาออกสิ
ซึ่งโบเข้าไปครั้งนี้นี่ ทำเพื่อ แฟนคลับ ด้วย แล้วก็ คือเราทำโชว์แต่ละโบเขาจะนึกถึงเขาตลอดเวลา เพราะว่าเขาส่งเรามา
นิ้งก็น่ารักอ่ะ
ให้ได้เข้าไปเรียนอีกครั้งหนึ่งให้คือครั้งนี้มันไม่ใช่เรียนทฤษฎีหรือว่าเรียนอะไรแต่คือมันไปเรียนประสบการณ์แล้วค่ะรอบนี้เข้าไปเรียนประสบการณ์ก็ฝากแฟนๆว่าให้ช่วยติดตามรายการ
ซาร่าไม่มา
The Master แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราทั้ง15คนด้วยนะ ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีพี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยืนเหรอ
นั่งก็ได้ยืนก็ได้
ชึบ
ใช่ไหมคะ อัปเดต
ชีวิตและผลงานตอนนี้
ชีวิตและผลงานตอนนี้เหรอคะ ตอนนี้ก็มีถ่ายแบบมาเรื่อยๆค่ะ
จ้ะ
แล้วก็มีงานเป็น brand ambassador ของ Olay White Radiance ค่ะ
จ้ะ
แล้วก็ ก็เพลงก็ยังร้องเพลงด้วยความรักมาเรื่อยๆที่แต่งโดยพี่บอยพิเชียร
จ้ะเพลงรู้สึกเหมือนจะโดนใจโดน
เสียงชัตเตอร์พี่ตาลมาอีกแล้วน่ากลัว
ฟังแล้วโดนใจโบหรือเปล่าคะ
โดนค่ะ เพราะว่ามันเป็นมุมมองของความรักอีกมุมหนึ่งซึ่งเป็นมุมมองในแง่บวก
จ้ะ
มากๆเลย เพราะว่า ความหมายของเพลง ซึ่ง เพราะว่าเพลงนี้สามารถมอบให้ใครก็ได้ที่เรารัก
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เท่าที่ได้ข่าวมามีน้องๆหลายๆโรงเรียน เอาเพลงด้วยความรักเนี่ยไปร้องในโรงเรียนในวันครูทั้งโรงเรียนร่วมกันร้องให้คุณครูรู้สึกดีใจแล้วก็ปลื้มมากๆถ้าโรงเรียนไหนนะคะวันแม่วันครูวันพ่อเอาเพลงนี้ไปร้องได้ไปร้องได้เลยนะคะไม่ต้องเกรงใจ
จ้ะ อืม ค่ะ อืม เพราะเป็นเพลงความหมายดี
<laughs> ใช่ค่ะ
พูดถึงโปรเจกต์นี้ที่พี่ได้พี่บอย มา
รู้สึก เป็นเกียรติค่ะ
จ้ะ
ที่อาจจะได้มีร่วมงานมีโอกาสร่วมงานกับพี่บอยพี่โอมแล้วก็พี่ชมพู
ค่ะ อืมอือฮึ
คือท่านไหนก็ได้
ค่ะ
คือส่วนตัวได้ร่วมงานกับพี่บอยมาแล้วแต่ว่าพอ คือตอนนั้นเราก็เหมือนฝันไปแล้วอะค่ะว่า
อืม
พี่บอยเหรออะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือสามท่าน
ค่ะ
เนี้ยทำงานกับท่านไหนคือ โอกาสของคนคนหนึ่งศิลปินคนหนึ่งเนี่ยในชีวิตเนี้ยน้อยคนมากเลยค่ะที่จะได้มีโอกาสทำงานกับสามท่านนี้
ค่ะ
ซึ่งเป็นโปรดิวเซอร์ระดับเทพ
อืม
แล้วเพราะว่าบริษัทเรา True Fantasia โชคดีมากๆที่ได้มีโอกาสนี้
อืม ได้เตรียมโปรเจกต์หรือคอนเซ็ปต์ในใจไหม อยากจะ
คือ ถ้าถามส่วนตัวเลยใช่ไหม
ใจก้มตาลงนะ
ก็ ถ้าอยากแบบ
เออเนาะทำนี้ไม่ฟัง
ชอบแนว เพลงที่มี movement เน้นโชว์นิดนึงค่ะคือชอบเต้นชอบ
อืม
movement หรือว่าถ้าเพลงช้าก็คือเพลงช้าก็ร้องได้แต่เราก็มีเพลงเร็วที่เต้นได้ด้วยกันคืออยากโชว์ความสามารถรอบด้านของเรา
ค่ะอืมเมื่อกี้บอกมีงานแฟชั่นถ่ายแบบเดินแบบเป็นยังไงบ้างมีอะไร
ค่ะ ก็เดี๋ยวเดือนมีนาคมนี้นะคะก็ปก Cosmo ก็จะออกแล้ว
จ้ะ
น้องบัว
<laughs> ก็ <laughs> ฝาก
จ้ะ
Cosmo นะคะขึ้นปก คนเดียวก็ยังไงก็ฝากด้วยก็แล้วกัน
แนวไหนแนวไหนแนวไหนเป็นยังไง
ก็เป็นแฟชั่นธรรมดาค่ะแต่ว่ามีข้างในมีแฟชั่นเซ็ตแล้วก็มี interview ซึ่งแฟชั่นเซ็ตเราไปถ่ายกันที่ออฟฟิศเลย
อืม
ค่ะก็น่าภาพยังไม่เห็นนะคะแต่ก็น่าจะสวยค่ะ
ที่ถ่ายไปแนวไหนแนวไหน
แนวไหนก็จะเป็นเสื้อผ้าแฟชั่นนะคะส่วนใหญ่ก็จะอาจจะหน้าปกอาจจะเป็นแบบเซ็กซี่นิดๆแต่ว่าเซ็กซี่แบบยังพอดีพองาม
อืม จ้ะ แบบไหนคือพอดีพองาม
ก็คือใส่เป็นเดรสอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ใช่
โชว์
อ๋อไม่มีค่ะไม่มี